สวัสดีครับ พบกันในเวลาค่ำคืนอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมว่าจะมา แนะนำ วิธีเพิ่ม น้ำนะครับ นี่ครับเพิ่มน้ำให้ ไผ่ กิมซุง แล้วก็ทำยังไงมันถึงจะออกหน่อไวนะครับ ใส่ฟางแล้วรดน้ำแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ที่จริงสูตรของผมนะครับ ไผ่กิมซุงนี่ที่จริงผมปลูกมาได้สี่ ห้าปีครับประมาณ ห้าปีนะครับแต่ มันไม่ขึ้นนะครับมันมีสองสามปีที่ผ่านมา สามสี่ปีมันก็มีแค่ต้นสองต้นนะครับ ผมก็เลย ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เลยมาถมดินแล้วก็เอาฟางใส่ รดน้ำ กบโคนมันนะครับ แล้วมันก็ออกมานะครับ ออกมา อันนี้ ที่เขียวๆนี่ครับอืมนี่ครับมันจะมีกอนี้ตรงน้ำผมถูกนี่ครับอันนี้อันเก่าอันเก่าอันเก่านะครับอืม นี่ครับมีแค่นี้แหละครับอันเก่านะครับลำเล็กๆตัวนี้ตัวใหม่ครับอีกใหญ่ ของปีนี้ครับนี่ครับ นี่ครับปีนี้นะครับนี่ครับผมเริ่มบำรุงแล้วผมก็รู้วิธีด้วย ว่าทำไงให้มันหน่อออกเยอะนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับที่ผมหักกินไปแล้วก็เยอะหลายหน่อนะครับ วิธีของผมก็คือผมรดน้ำห่างๆนี่ครับเห็นไหมครับ เอาฟางใส่ก็รดน้ำ ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับถ้ามันชุ่ม มันจะออกมาตรงห่างๆเลยนะครับมันจะออกมาตรงนี้ครับถ้ามันชื้นตรงไหนมันออกตรงนั้นครับ แต่ตรงกลางนี่มันจะไม่ออกนะครับนี่ครับมันจะไม่ออกมันจะออกตรงนี้ นะครับ จะออกห่างๆตรงที่เรารดน้ำห่างๆเนี่ย นี่ครับรดให้เปียก ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม เอาหน่อมันออกครับผมขุดแล้วผมก็เอาฟางกบดินกบขุดดินกบถม ตรงที่เราหักหน่อมันนะครับถมไว้ ถมไว้อีก รากมันออกมา หน่อมันก็ออกอีกนะครับออกตรงที่เราหักนะครับ ลองดูนะครับ ลองเอาวิธีผมไป ใช้ดู เผื่อได้ผลนะครับจริงก็มี หลายวิธีนะครับ นะครับแต่ผมว่าวิธีนี้ผมทำมาแล้วครับ ไผ่กิมซุงผมนี่ครับนี่ครับ อย่างตัวนี้ครับผมเอาฟางกบนะครับนี่ผมหักหนอมัน นี่ผมไว้อย่างเงี้ย ก็รดน้ำให้รากมันออกมาทีนี้หนอมันก็จะลงดิน นี่ครับถ้ามีเวลาก็ขุดดินถมอีกครับ นี่ครับผมจะเอาดินกบอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ครับ ถมบางๆนะครับ ไม่ใช่อย่างหนานะครับ เอาถมบางๆให้มันมีอากาศเข้านะครับ นี่ครับลดลดตรงริมไปเลยครับ จะออกตรงริม นี่ครับ ผมคิดว่าไม่นานนะครับ มันก็จะออกนะครับ ลดตรงนี้ครับริมๆครับ ให้มันเปียกตรงริม ตรงกลางนี่ ไม่ต้องลดมันนะครับ เพราะว่ารากไผ่ไปไกลมากเลย กินไกล นี่ครับ รากไผ่ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ลดตรงนี้ ให้หน่อมันออกนะครับ นี่คือวิธี ให้ไผ่กิมซุงออกหน่อ เร็วนะครับ อันนี้มันเขียวนะครับ มันเขียว ก็คือว่ามันพอน้ำ มันได้กินน้ำพอประมาณครับ นี่ครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้เลย ถ้า ถ้ามันไม่ขึ้นโคน หน่อก็ออกนะครับ ที่สำคัญผมเห็นมาหลายกอส่วนมากขึ้นโคนนะครับ ขึ้นโคนแล้วก็หน่อก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับ ตามตามันนี่ ตาไผ่นี่ก็จะไม่ออกนะครับ ถ้ามันขึ้นโคน ของผมออกนะครับ นี่ครับ ตามตามัน นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เผื่อ ถ้าใครพลาดคลิปดีๆจากผมไม่ได้ดูนะครับ ถ้าไม่กดติดตามอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ครับ น้ำไหลแรงมากเลยครับ นี่ครับ รถตอนเย็นครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ